มันบ่มีอยาก
มักแต่น้ำนี่แหละมั้ง มันไหลตลอดเลยดิ
ไว้ตลอด
เนียนขนาดท่อน้อยเอ๊ะหน้าคู่แอมท่อหาจูกจูกจูกเลยนะไม่เงี้ยน้ำบัตรแล้วปล่อยถิ่มลงห่วยกูมัดมือไปเว้นเหรอทั้งนี้ครับก็ปิดไว้
บ่เหมิดนายเนาะถือตาน้ำคักเนาะ
ว่าปิด
ปิดบ่ได้มันดันหรอครับบ่
ปิดมันก็ดันแล้วมันดัน
มันทอดแตกครับ
มันดันท่อพุ่นคันปิดตัวนี้ปั๊บมันก็พุ่งออกหลัก
โอ้
ญาติมันพัง
โอ้เลยปล่อยถิ่มซื่อๆนี่แหล้ว
ปล่อยไปนี่แล้วบาดนี่นี่เห็นว่ามันหลูมันมาเห็นดันตัวนั้นแล้วจะนี่พุ่งรู้เลยเลย
มันรู้พี่พุ่งหัวพี่พุ่งพุ่งกลับมาหัวพี่
โอ้
มันพุ่งมาตีนี่
น้ำ
นี่
ดันออกเลยติ
มันดันออกดันขึ้นที่ดันตัวนี้แล้วเป็นเล่า ตัวนี้พังสุดเลย
ต้องปล่อยทิ้งไว้เรื่อย
ปล่อยถิ่มไว้
ปล่อยไปเลยแล้วมันดัน
โอ้ตอนซ่อนน้ำ น้ำบาดาล
อันบอกคันว่า อันนั้นออกยันจีปีที่แล้วนี่
ๆว้ายปลูกต้นบักอันนี้อีกแล้วนี่
ฮะ
ต้นละสองร้อยซื้อมาปลูกอีกแล้วตอนนี้
อิหยังเหรอ
ต้นลงมาคือมัน
ต้นออกมาปักทูน
โอ้ยต้นปาล์ม
บ่